เร็วดิเอาเลยคู่รักแห่งปีกีและหนิมกีแสดงเป็นอูดและหนิมแสดงเป็นสิ่งคู่รักวายป่วนพบกับว่านแสดงเป็น ะโดพบกับฝ่ายหญิงสาวสวยขาวเตี้ยแสดงเป็นใบคอยในละครเรื่องพ่อประดุกแม่ปลาชอนไปเลยปิดเลยปิด,ปด,ปด ิงจ๋างจ๋าสิงจ๋าิงจ๋าพรุงรง่งนี้พี่อุ๊ดต้องไปทำงานที่หัวหินนะ่ะไปทำงานสามวันสามวันเลยเหรอไปทำงานแบบว่าคืองน,นี้ต้องเจ้านายพี่นะเจ้านายพี่บอสบอสเขาสั่งว่าให้ไป สัมมนา,ากันเยอะเยอะพี่ก็ทิ้งไอ้ติงอยู่คนเดียวแหมที่พี่ทำเนี่ยนะ <c oughs> ก็ทำเพื่อครอบครัวเรานะ <c oughs> เพื่อลูกของเราที่อยู่ในเนี่ยพี่ยังไม่เคยไม่นอกใจหรอกไม่ใจอยู่กันมากี่ปีแล้วโหูยนอกใจต่ลอดไม่เคยเลยนะสักครั้งหนึ่งเรื่องผู้หญิงเนี่ยไม่มีไม่แต่เรื่องผู้ชายไหม ผู้ชายเนี่ยมาแหมมันจะมีเมียได้ยังไงใช่ไหมถ้าอย่างนั้นน่ะเรื่องผู้หญิงนะไว้ใจไว้ใจนะ <c oughs> ก็ได้แล้วอย่าพี่ไปทํางานสวันเดี๋ยว, <c oughs> ว,ยวรีบกลับมานะแล้เดี๋ยวซื้ออะไรมาฝากที่หัวหินน่ะนะเดี๋ยวพี่ไปเลยนะดูแลตัวเองนะอย่าให้ลูกดิ้นเยอะไั้ <c oughs> น,ะนะบา,บ,าบายค่ะไ,ได้จ้ะ ตอนตอนเฮ้ยร <Hey. S 1> ับดิตอนฮัลโหลฮัลโหลใครครับที่นั่นที่ไหนอ่ะฮะที่นั่นที่ไหนอ่ะใคร่สั่งแก๊สหน่อยดิเอาแก๊สเหรอเฮ้ย <Hey. S 2> <are> จำเขาได้เปล่า เขาไหนอะเขาคงไม่ใช่แหมจำได้สิจริงเออฮโดอคิถึงฮโดเหรอเออจะชวนไปเที่ยวหน่อยอะเออจริงเหรออืมแต่เราก็เลิกกันมาตั้งนานแล้วนะอี๋เป็นไรหรอกมันไม่สำคัญอืมจริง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 ตอนนี้พโดก็เหงาเหมือนกันแหละงั้นเดี๋ยวมาแล้วเลยนะตอนนี้เลยเหรอออเออโอเคโอเคจ้ะ รถมันติดมากเลยไปทำอะไรอยู่อะฝนมันตกอะหิวข้าวแล้วว่าเขานี่มาจากบ้านแล้วนะหิวข้าวแล้วพาไปกินข้าวเลยโอ้ยรอจนยุงกัดเลยนะเนี่ยแหมกัดจนแขนโตเลยเด็กน่ารักเหมือนเดิมนีน่ยหิวข้าวแล้วพาไปกินข้าวกินไงเดี๋ยวพาไปกินอยากกินอะไรนี่ร้านอาหารในรีสอร์ทเนี่ยนะพิ่ว่าร้านนี้ดีกว่าริมน้ําด้วยอ,อยากกินอะไรคะ เอาใจทุกอย่างเลยคิดถึงพี่อูดสั่งให้หน่อยดิพี่อูดเหรอพี่อูดรู้ใจอย่างนี้ชอบกินลาบเลือดใช่ไหมพี่รู้ได้ไงอ,ะอ่ะหมก็พี่รู้ใจใบข่อยคนเดียวเท่านั้นแหละใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวพี่สั่งให้ลาบเลือดอะไรอีกซกเล็กพอ,อแล้ว ต้องลำบากเราอย่างเดียวก็พอแล้วไม่พอหรอกอากาศดีอยากให้กินเยอะอยากให้มีความสุขไปห้องน้ำเหรอเดี๋ยวเขาโดนดอกไม้นแถวนี้นะดมไปก่อนปวดไหมโรงแรมนี้นะห้าดาวเลยนะรู้เปล่าแล้วเดี๋ยวพี่สั่งอาหารให้เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนปวดฉี่แล้วอ่ะจ้าเดี๋ยวรอนะ ตาหมาตาเดืองไอ้อะโอ้ยเจ็บมากโอ้ยเจ็บบ้าดิโอ้ยเพื่อนเพื่อนหมดเลยกูดกูดใครมาเนี่ยกูดเหรอฮัลโหลเป็นไงบ้างจ๊ะฮัลโหล ใคร,ปไ,รไปเลยฮัลโหลฮัลโหลไปคอยเหรอคอยไหนไ<ร>ใครคอยใครวะก็ใครน่ะโทรไม่มาทอมอยู่ดีโดนว่าติงฮัลโหลโทรผิดวาเนี่ยโทรผิดอะไรจ้านี่เบอร์ติ่งชิลล่าของพี่ไงติ่งสวยๆอ่ะ ติ่งไหนอ่ะก็ติ่งขาวขาวอ่ะต no. ิ่งขาวขาวอ่ะติ right? ่งไหนติ s <S ่งหืโทรโทรผิดแล้วค่ะผิดอะไรเอ้ยติ่งติ่งอะไรเนี่ยฮึไปรอยังเราไปไปนั่งราไปนั่งตรงนู้นก่อนเนอะอาหารยังไม่ใหม่ก็รอตั้งนานแล้วว่ะนี่เดี๋ยวสั่งให้เมื่อกี้น่าโทรเข้ามาพอดีตัวนั้นก็ว่างนะเจ็บก้นนะวะ พี่ขอโทษครับจริงใครอะพี่อ้นพี่อ้นพี่อ้นใครเฮ้ย เ้านายเจ้านายเลยชื่ออะไรใืรอะคอยคอยนี่เพื่อน<ป>น่ะแล้วนี่ใครนี่ใครเพื่อนมาด้วยกันนี่ใครแอนดโอนี่ใครนี่ใคร <laughs> นี่ใคร มาแล้วน่าเกลียดอะไรไปเหะที่รักไปเหะที่รักเขาไม่อยากไยไปไหน <im pe ak> ไ,ไปไปมีติงกัน <im pe ak> <im pe ak> ไปดีติง